เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เหรียญทองในขนมปัง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่นั้นมีอาชีพทำการเกษตร อยู่มาปีหนึ่ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านจึงไม่อาจปลูกพืชผักได้ และพืชผักเดิมที่พอมีเหลืออยู่ ก็พากันเหี่ยวแห้ง เฉาตายไปตามๆกัน ภัยแล้งดังกล่าวนี้ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างหนักในหมู่บ้าน ผู้ที่เดือดร้อนที่สุดเห็นจะเป็นคนยากจนและเด็กๆ และในขณะที่หมู่บ้านแห่งนี้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ก็มีเศรษฐีใจบุญคนหนึ่ง เดินทางผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนี้พอดี เขาจึงสอบถามชาวบ้านจนได้ใจความแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เศรษฐีใจบุญจึงตัดสินใจแวะพักที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือแก่คนในหมู่บ้าน เศรษฐีใจบุญขอเข้าพบผู้นำหมู่บ้านแล้วถามว่าตัวเขาเองนั้นพอจะช่วยอะไรคนในหมู่บ้านนี้ได้บ้าง โอ้ เป็นพระคุณอย่างล้นเหลือท่านเศรษฐี แต่หากท่านมีใจจะช่วยพวกเรา ก็ขอเพียงให้ท่านช่วยบรรเทาความอดอยากหิวโหยของเด็กๆก่อนละกัน ส่วนปัญหาอื่นนั้น ทางการจะส่งความช่วยเหลือมาถึงเราในไม่ช้า ผู้นำหมู่บ้านกล่าวขอบคุณเศรษฐีใจบุญอย่างซาบซึ้งใจ ถ้าอย่างนั้นวานท่านผู้นำช่วยประกาศให้เด็กๆในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยว่า ทุกๆเช้าขอให้เด็กยากจนทุกคนไปรอผมอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์ แล้วผมจะนำขนมปังมาแจกจ่ายแก่พวกเขาทุกวัน จนกว่าทางการจะส่งความช่วยเหลือมาถึงที่นี่ เศรษฐีใจบุญกล่าวด้วยความจริงจัง และเมื่อข่าวนี้ประกาศไปทั่วหมู่บ้าน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ปรากฏว่ามีเด็กๆมารอการแจกขนมปังจากเศรษฐีใจบุญเป็นจำนวนมาก และทันทีที่เด็กๆนั้นเห็นถุงใส่ขนมปัง พวกเขาก็กรูกันเข้ามาแย่งชิงขนมปัง โดยไม่ฟังอีราค่าอีรมแต่อย่างใด แม้เศรษฐีใจบุญจะบอกให้ทุกคนนั้นใจเย็นก่อน แต่เด็กเหล่านี้อดอยากมานานมาก และอยากได้ขนมปังมาประทังความหิวของตนเองโดยเร็ว ดังนั้นจึงไม่มีใครฟังคำร้องขอของเศรษฐีใจบุญเลยสักคน เด็กบางคนแอบหยิบขนมปังไปมากกว่า1ชิ้น บางคนก็ผลักเพื่อนให้พ้นทาง บางคนก็ทะเลาะต่อยตีกันกับคนข้างหน้า และบางคนก็แย่งชิงเอาขนมปังจากมือของเด็กอีกคนไป การแจกจ่ายขนมปังนั้นเป็นไปด้วยความวุ่นวายและไร้ระเบียบมาก แต่เศรษฐีใจบุญก็ไม่ได้รู้สึกโกรธ เขาเข้าใจดีว่าความหิวนั้นทำให้เด็กทุกคนต้องเอาตัวรอด แล้วตอนนั้นเองเศรษฐีใจบุญก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังยืนมองเพื่อนๆแย่งขนมปังอยู่นอกกลุ่ม และเธอคนนี้ไม่ได้มีท่าทีกระวนกระวายอยากได้ขนมปังเหมือนคนอื่น เศรษฐีใจบุญจึงรู้สึกแปลกใจ จึงเดินไปหาเด็กหญิงแล้วถามว่า นี่หนูไม่อยากได้ขนมปังบ้างหรือ เด็กหญิงเงยหน้าอันซีดเซียวของเธอแล้วมองเศรษฐีใจบุญ เธอยิ้มน้อยๆก่อนที่จะตอบเศรษฐีว่า หนูอยากกินขนมปังค่ะ เพราะหนูหิวมากเหลือเกิน แต่หนูไม่อยากเข้าไปแย่งชิงขนมปังกับคนอื่น มันไม่มีเหตุผลเพียงพอเลยที่เราจะต้องทำร้ายกัน เพียงเพราะขนมปังแค่ชิ้นเดียว แล้วเด็กเหล่านี้ก็เป็นเพื่อนเล่นของหนูทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เมื่อเด็กคนอื่นได้ขนมปังและถอยออกไปจนหมดแล้ว เด็กหญิงคนนี้จึงค่อยๆเดินเข้าไปและหยิบขนมปังชิ้นเล็กเพียงชิ้นเดียวที่เหลืออยู่ออกมาจากก้นถุง หนูชื่ออะไรจ๊ะ แล้วเป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน เศรษฐีใจบุญถามด้วยความรู้สึกสนใจในตัวเด็กหญิงคนนี้ หนูชื่อเฟิร์นค่ะ หนูอยู่กับแม่สองคนในบ้านเช่าใกล้โบสถ์นี่เอง แม่ของหนูเป็นคนรับจ้างทำความสะอาดค่ะ เด็กหญิงตอบเศรษฐีพร้อมกับกล่าวคำขอบคุณที่เศรษฐีใจบุญมีเมตตาช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน วันรุ่งขึ้นเด็กๆนั้นก็มารอการแจกจ่ายขนมปังจากเศรษฐีใจบุญเหมือนเดิม เมื่อเศรษฐีมาถึงเด็กๆก็พากันกรูเข้าไปแย่งขนมปังและทะเลาะต่อยตีกันเป็นที่วุ่นวายอีกเช่นเคย เศรษฐีใจบุญมองหาเฟิร์นแล้วก็พบว่าเฟิร์นนั้นยังยืนรอให้เพื่อนๆหยิบขนมปังชิ้นโตไปก่อนเหมือนเดิม เศรษฐีใจบุญมองดูเธอเดินเข้าไปหยิบขนมปังชิ้นเล็กที่สุดออกมาเป็นคนสุดท้าย จากนั้นจึงเดินเข้าไปคุยกับเฟิร์นว่า อ้าววันนี้หนูได้ขนมปังชิ้นเล็กที่สุดเหมือนเคยเลยนะ แต่ดูแล้วฉันว่ามันเล็กกว่าชิ้นเมื่อวานด้วยซ้ำไป แล้วแบบนี้หนูจะกินอิ่มไหมนะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะท่านเศรษฐี ขอบพระคุณท่านอีกครั้งที่กรุณาเมตตาพวกหนู วันนี้หนูมีความสุขมากที่ได้รับความเมตตาจากท่าน เฟิร์นกล่าวขอบคุณแล้วเอาขนมปังกลับบ้าน โดยมีเศรษฐีมองตามไปด้วยความเอ็นดู วันต่อมาเหตุการณ์ทุกอย่างก็เป็นไปดังเดิม เด็กๆก็ยังคงแย่งขนมปังกัน ส่วนเฟิร์นก็ยืนรอรับขนมปังชิ้นเล็กที่สุดเหมือนเดิม เมื่อเฟิร์นรับขนมปังแล้วก็กล่าวขอบคุณ แล้วเอาขนมปังกลับบ้านเหมือนเช่นเคย เมื่อเฟิร์นกลับมาที่บ้านก็เอาขนมปังวางไว้ที่โต๊ะ เธอยังไม่กินขนมปังนั้นเหมือนกับเด็กคนอื่น เพราะเธอรอแม่ของเธอกลับบ้าน เพื่อให้แม่ที่ทำงานอย่างหนักได้กินขนมปังก่อน เอาเฟิร์น มากินขนมปังด้วยกันสิลูก แม่บอกกับลูกสาว เมื่อเห็นลูกนั่งอ่านหนังสือตรงมุมห้อง แม่กินเถอะจ้ะ หนูเบื่อขนมปังแล้ว และวันนี้หนูก็ไม่หิวเลย เฟิร์นตั้งใจโกหกแม่ เพราะเธอเห็นว่าขนมปังที่ได้รับในวันนี้มีขนาดเล็กมากเหลือเกิน หากแบ่งกันกินก็เกรงว่าแม่ของเธอจะไม่อิ่ม นี่อย่าโกหกแม่เลย ลูกไม่มีวันเบื่อขนมปังหรอก เพราะนี่คือสิ่งที่ลูกชอบมากที่สุด มา มา มานั่งกินขนมปังชิ้นนี้ด้วยกัน แม่ของเฟิร์นกล่าวแก่ลูกสาวอย่างรู้ทัน พร้อมกับบีขนมปังออกเป็น2ชิ้น แต่แล้วเฟิร์นกับแม่ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีเหรียญทองคำ1เหรียญตกลงมาจากขนมปังชิ้นนั้น อ้าวแม่ มีเหรียญทองคำอยู่ในขนมปังได้อย่างไรกัน นั่นสิ ท่านเศรษฐีคงเผลอทำตกลงไปในระหว่างที่กำลังทำขนมละมั้ง เอาลูก เอาเหรียญทองคำนี้กลับไปคืนท่านเถอะ เฟิร์นไปตามหาท่านเศรษฐีใจบุญและคืนเหรียญทองให้แก่เขา แม่ของหนูบอกว่ามันอาจจะตกลงไปในระหว่างการทำขนมปังนะคะ เธอกล่าวด้วยสีหน้าและแววตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ โอ้ การกระทำของหนูทำให้ฉันประทับใจมาก เหรียญทองคำนี้ฉันตั้งใจใส่เอาไว้เองน่ะ เพื่อเป็นของขวัญที่หนูเป็นเด็กดี มีมารยาทและไม่แย่งขนมกับเพื่อน เศรษฐีกล่าวชมพร้อมกับยื่นเหรียญทองคำอีกมากมายให้กับเฟิร์น และเขากล่าวต่อไปว่า เฟิร์น นำเหรียญทองคำเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของหนูและแม่นะ และจงรักษาความดีเหล่านี้ให้อยู่กับตัวหนูตลอดไป และฉันเชื่อว่าความดีทั้งหมดของหนูนั้น จะทำให้หนูเติบโต และเป็นคนที่มีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเรา เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีกำลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ